สวัสดีค่ะ เปิ้ล นภศรวงศ์สุภาพ เจ้าหน้าที่ปรึกษางานขายโครงการ บ้านดีเดอะแฮมิลตัน กาญจนาภิเษกบางใหญ่ พัฒนาโครงการโดย บริษัท DLAND กรุ๊ปจำกัด ภายในโครงการเป็นแบบบ้านอิสระสไตล์อังกฤษ ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษ มีจำนวน สองร้อยสามสิบ ยูนิต ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพถนนบ้านกล้วยไทรน้อย สถานที่ใกล้เคียงโครงการ เซ็นทรัลเวสเกต เอ็ม อาร์ ที คลองบางไผ่ โรงพยาบาลไทรน้อยค่ะ โลตัสไทรน้อยนะคะ ใกล้ทำเลจุดเชื่อมต่อสายเหนือสุพรรณบุรีนะคะ ในส่วนด้านหน้าโครงการจะมีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงลูกบ้านใช้คีย์การ์ดในการเข้าออก ค่ะ แบบบ้าน Westminster นะคะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ รองรับที่จอดรถได้ สอง คัน ที่ดิน ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวา หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ค่ะ เปิ้ลพาชมด้านในค่ะ พบกับชั้นหนึ่งนะคะ โซนห้องนั่งเล่น ห้องอเนกประสงค์ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือจะเป็นห้องขายของออนไลน์ และพื้นที่โซนครัวขนาดกว้าง พร้อมทั้งกำแพงสูง สองเมตรห้าสิบ รองรับการต่อเติมในอนาคตค่ะ ชั้นสองนะคะ พบกับโซนห้องนอน สอง ห้อง และห้อง Master Bedroom สองห้องนอนเล็กนะคะสำหรับเด็กๆ เพื่อมุมส่วนตัวในการอยู่อาศัย Master Bedroom พร้อมห้องน้ำในตัว ที่ประกอบไปด้วยหน้าต่าง bay window มุมสวยๆ ที่รับวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามารถจิบกาแฟยามเช้าหรือว่าอ่านหนังสือก็สะดวกสบาย และกระจกเขียวตัดแสงป้องกันความร้อนเข้าในตัวบ้านค่ะ ค่ะ เปิ้ลพาชมแบบบ้าน Westminster บ้านอิสระสไตล์อังกฤษเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ที่ดิน ยี่สิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร หากคุณลูกค้าสนใจสามารถเยี่ยมชมโครงการ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาได้ทุกวัน หรือติดต่อเปิ้ลโดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ หรือจะเป็น ไลน์ แอด เซล บี ดี เอช สอง นะคะ แล้วพบกับเปิ้ลนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ